สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับน้องๆทุกคน เอาละวันนี้เราก็มาสู่บทเรียนหน้าที่ 7 แล้ว เราก็จะมาทำลูกคิดนะครับ ว่าจะทำอย่างไรดี เราจะมาเรียนวิธีการบวกลบตัวเลขโดยการใช้ลูกคิดแบบจริงจังขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ต้องซีเรียสนะครับ น้องๆเคยฝึกมาหมดแล้ว ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 7 เนี้ยก็จะมีเรื่องราวอยู่ด้วยกันอยู่ 3 เรื่อง เรื่องที่ 1 ก็คือเราจะต้องใช้ลูกคิดในการแก้ปัญหาโจทย์พวกนี้ทั้งหมด แต่ที่มาของโจทย์เนี่ยมีอยู่ 3 รูปแบบ แบบที่ 1 ก็คือครูผู้สอนบอกโจทย์ น้องๆใช้ลูกคิด ครูก็ต้องเป็นคนที่บอกโจทย์และให้น้องๆทำไมครับ ดีดลูกคิดแล้วก็เอาคำตอบไปใส่ ในช่วงที่ 2 ก็คือ มีโจทย์ให้น้องๆดู แล้วก็ทำทีละข้อ แล้วก็ใส่คำตอบ แล้วช่วงที่ 3 ครูผู้สอนก็บอกโจทย์อีก แต่ก็ให้น้องๆใช้จินตนาการนะครับ จินตนาการก็คือการใช้จินตภาพในสมองนะครับ เพื่อให้น้องๆเนี่ยนึกภาพออกมาแล้วก็เอาคำตอบมาใส่ การบอกโจทย์จะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวครูก็จะมาบอกให้ฟังว่าทำยังไง แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะเรียนเรื่องการทำโจทย์ข้างบนนี้ก่อนนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับงั้นเรามาดูโจทย์ข้อที่ 1 กันนะครับเนี่ยข้อที่ 1เขาบอกว่า 1 แล้วก็ลบ 1 แล้วก็ 3 แต่ในที่นี้เนี่ยมันไม่มีเครื่องหมายอะไรตรงเลข 1 เลยก็ให้เรารู้ทันทีว่าถ้าไม่มีเครื่องหมายลบก็แสดงว่าเป็นบวก ในนี้เขาจะใส่เฉพาะเครื่องหมายลบอย่างเดียว อันไหนที่ไม่มีเครื่องหมายลบแสดงว่านั้นต้องเป็นอะไรครับ เป็นบวก งั้นอันนี้ก็หมายความว่าบวก 1 ลบ 1 แล้วก็บวก 3 นะครับ พอเราได้คำตอบแล้วคำตอบมาใส่งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ บทเรียนที่ 1 นะครับ น้องๆก็ต้องทำไมครับ จับดินสอเป็นแล้วนะครับ แล้วต่อไปก็จับลูกคิด นั่งตัวตรง เซต0 1 2 แล้วก็ 3 จุดกึ่งกลางตรงนี้ครูกำหนดให้เป็นหลักหน่วย นี่คือหลักแล้วฮะหน่วยนะครับ เราก็มาดูกันว่าโจทย์ข้อแรกเนี่ยเขาให้ทำอย่างไรนะครับ เราก็มาดูโจทย์ข้อที่ 1เขาบอกว่าเนี่ยบวก 1เราก็มาดูว่าในหลักหน่วยมี 1 โดยตรงให้บวกไหม มีไหมครับ มีใช้นิ้วโป้งทำไมครับ ปัดขึ้นไปได้เลยบวก1นะครับ ต่อไปโจทย์ตัวที่ 2บอกว่าลบ1เราก็มาดูว่าในหลักหน่วยที่เราทำอยู่เนี่ยมี 1 ให้ลบไหม มีไหมครับ มีเอานิ้วชี้ทำไมครับ ลบลงมาได้เลย ต่อไปบวกอะไรครับ บวก 3 โดยตรงมี 3 ให้บวกไหม มีเอานิ้วโป้งปัดขึ้นไปเลยคำตอบเป็นเท่าไหร่ 3 แล้วเราก็ทำไมครับ เซตคนถนัดขวาก็เซตจากขวาไปซ้าย คนถนัดซ้ายก็เซตจากซ้ายไปทำไมครับ ขวานะครับ เซตเพื่ออะไร เพื่อให้คำตอบนี่เป็น 0 เพื่อที่เราจะได้ทำข้อใหม่คำตอบคือเท่าไหร่ 3 เอาเซตได้คำตอบเท่าไหร่ครับ 3 เราเอา 3 มาทำไม ใส่ตรงนี้ ต่อไปลองทำครั้งที่ 2สิ บวก1งั้นครูขอเป็นมือซ้ายกันแล้วกันนะ เอามาบวก1 ลบ1มี 1 ให้ลบไหมครับ มี บวกอีก 3 มี 3 ให้บวกไหมครับ ดูซิ มีนี่ 3 ปัดขึ้นไปเลยคำตอบเป็น 3 เอาเซต เขียนคำตอบว่าอะไรครับ 3 ต่อไปลองทำครั้งที่ 3 ดูซิเขาบอกว่าอะไร บวก 1 เราก็ทำไมครับ บวก 1 ลบเท่าไหร่ 1 เอานิ้วชี้ปัด 1 ลงมา แล้วบวกอีกเท่าไหร่ครับ 3 เอา 3 นี่ 3 เอานิ้วโป้งทำไม ปัดขึ้นไปคำตอบเป็นเท่าไหร่ครับ 3 เอาเซตใส่คำตอบเสร็จละ ข้อ 1 ต้องทำกี่ครั้งครับ 3 ครั้ง เอาต่อไปมาดูข้อ 2 เราก็วางโจทย์ให้ตรงใต้ข้อนะครับ ข้อ 2 โจทย์บอกว่าบวก 2 มี 2 ให้บวกไหมในหลักหน่วย มี เอานิ้วโป้งทำไมครับ ปัดขึ้นไปเลยว่าอะไรครับ 2 ลบ 1 มี 1 ให้ลบไหมครับ ในหลักหน่วย มีไหมมี เอานิ้วชี้ลบ 1 ลงมาเลย แล้วบวกอีกเท่าไหร่ครับ 2 มี 2 ให้บวกไหมมี เอานิ้วโป้งทำไม ปัดขึ้นไปเลยนี่ 2 คำตอบเป็นเท่าไหร่ 3 เซตใส่คำตอบ เราทวนครั้งที่ 2 สิ บอกว่าบวก 2 มี 2 ให้บวกไหมมี ลบ 1 มี 1 ให้ลบไหมครับ มี เอาลงมา บวกอีก 2 มี 2 ให้บวกไหม มีไหมมี เอานิ้วโป้งปัดขึ้นไปคำตอบเป็น 3 เอาเซต 3 ต่อไป เอาใหม่บวก 2 มีไหมครับ มี ลบ 1 มี 1 ให้ลบไหมดูซิมีไหม มีไหมครับ มี เอานิ้วชี้ทำไมครับ ปัดลงไปเลย เห็นไหมครับ ปัดลงมา ต่อไปบวกอีก 2 มี 2 ให้บวกไหม มีไหม มี เอานิ้วโป้งปัดขึ้นไปคำตอบเป็นเท่าไหร่ครับ 3 เอาเซตใส่คำตอบว่า 3 ต่อไปข้อที่ 3ทำอย่างไร บวก 3 มี 3 ให้บวกไหม มี เอานิ้วโป้งปัดขึ้นไปเลย ต่อไปลบ 1 มี 1 ให้ลบไหมครับ ดูซิมีไหม มี เอานิ้วชี้ลบ 1 ตัวนี้ลงมา บวกอีกเท่าไหร่ 5 มี 5 ให้บวกไหม 5 อยู่ข้างบนจำได้ไหมครับ 5 ข้างบนนับ 5 มีไหม มี เอานิ้วชี้ปัดลงมาเลยคำตอบเป็นเท่าไหร่ครับ 7ได้คำตอบเป็น 7 แล้วเราก็ทำไมเซตเอาคำตอบมาใส่ งั้นเราทวนครั้งที่ 2 เอาใหม่สิครับ บวก 3 ลบ 1 มีไหม มี บวกเท่าไหร่ 5 เอา 5 ปัดลงมาคำตอบเป็นเท่าไหร่ 7 เอาเซต 7 ต่อไปทวนครั้งที่ 3 บวก 3 ลบ 1 มี 1 ให้ลบไหม ในหลักหน่วย มี เอานิ้วชี้ปัดลงมา บวกอีก 5 มี 5 ให้บวกไหม มี เอานิ้วชี้ปัดลงมาเลยคำตอบเป็น 7 เซตเห็นครูเซตสั้นๆ เห็นไหมครับ เซต เซตสั้นๆ หมายความว่าทำคำตอบให้เป็นอะไร0เพื่อที่เราจะเตรียมทำข้อใหม่นะครับ ต่อไปมาดูข้อที่ 4 บวก 4 มี 4 ให้บวกไหมมี ลบ 1 มี 1 ให้ลบไหมครับมีไหมมีบวกอีก 5 มี 5 ให้บวกไหม มีเอานิ้วชี้ปัดลงมาคำตอบเป็นเท่าไหร่ครับ8เซต เอาคำตอบไปใส่ เราต้องเซตก่อนแล้วก็ถึงคำตอบไปใส่นะครับเพื่อเป็นการฝึกความจำนะครับต่อไปครั้งที่2บวก4มี 4 ให้บวกไหมมีเอานิ้วโป้งปัดขึ้นไปเลย ลบ1มี 1 ให้ลบไหมครับดูซิมีไหมมีเอานิ้วชี้ปัด1ลงมา บวกอีก5ในหลักหน่วยเนี่ยที่มีจุดเนี้ยมีจุดสีดำตรงเนี้ยที่เรากำหนดว่าเป็นหลักหน่วยมี5ให้บวกไหมครับ มีเอานิ้วชี้ปัดลงมาเลยคำตอบเป็น8เซตใส่คำตอบ ต่อไปทำครั้งที่3บวก4หลักหน่วยนี่มี4ให้บวกไหมมีเอานิ้วโป้งปัดขึ้นไป ลบอีก1มี1ให้ลบไหมครับ มีไหม มีดูซิมีเอานิ้วชี้ทำไมครับปัด1ลงมาเลยแล้วบวกอีก5ในหลักหน่วยเนี่ยหลักหน่วยคือหลักตรงเนี้ยที่เราทำกันนะมี5ให้บวกไหมมีไหมครับมีทำไงเอานิ้วชี้ปัดลงมาเลยคำตอบเป็นเท่าไหร่8เอาเซตนะเราทำ3ครั้งเนี่ยคำตอบตรงกันเลยนะแสดงว่า พวกเราน่าจะทำถูก นะครับการทำซ้ำๆก็จะทำให้เด็กจำได้แล้วก็ มีความถูกต้องมากขึ้นมีความเที่ยงตรงมากขึ้นคุณครูครับ นี่คือปฐมบทของการใช้ลูกคิดแล้วนะนี่คือหน้าแรกของการเรียนลูกคิดเลยแบบถูกต้องเลยเพราะว่ามีทั้งการโจทย์ นะครับมีการใส่คำตอบสิ่งสำคัญที่สุด คือ เราจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าน้องๆใช้ลูกคิดเป็น นะครับถ้าใช้ลูกคิดเป็นเนี่ยเดี๋ยวคำตอบมาได้มันเป็นอะไรที่อัศจรรย์และสนุกเนี่ยเขี่ยไปไปมามาเอาขึ้นเอาลงแล้วสุดท้ายก็ได้อะไรครับคำตอบเห็นไหมฮะ เขี่ยไปเขี่ยมาเขี่ยไปเขี่ยมาเอาได้คำตอบแต่ต้องเขี่ยให้ถูกนะนั่นแหละคือเรื่องสำคัญสำคัญที่สุดคือครูต้องการเน้นให้น้องๆใช้ลูกคิดให้เป็น มันไม่ใช่เรื่องการบวกเลขให้เป็นคือต้องใช้ลูกคิดให้เป็นก่อนแล้วเดี๋ยวก็ถึงจะบวกเลขเป็น เหมือนคนจะไปเรียนกีตาร์ถ้าเราจับคอร์ดกีตาร์เป็นเรารู้โดเรมีฟาซอลลาซีโด เรารู้สายทั้ง6สายเรารู้คอร์ดรู้คีย์รู้จังหวะ พอเราชำนาญแล้วเนี่ยเราเล่นเพลงอะไรก็ได้เป็นร้อยเหมือนกับว่านักดนตรีที่เขาโดดไปในสายกีตาร์6เส้นเนี่ยเขา infinity ไม่มีขีดสุดเพลงอะไรเขาก็เล่นได้ พอเราใช้ลูกคิดเป็นทุกสูตรแล้ว เลขอะไรมาทั้งหมดเราบวกได้หมดเลยในโลกใบนี้ สบายมากนะครับจะบวกจะลบจะคูณจะหารได้หมดแต่ว่าเราใช้ลูกคิดไปแล้วยัง เป็นแล้วเมหลักๆครูครับหัวใจหลักเราต้องการให้เด็กใช้ลูกคิดให้เป็นก่อน ถ้าใช้เป็นแล้วเดี๋ยวบวกเลขถูก นะครับน้องๆน้องๆก็ต้องบวกเลขให้เป็นนะ ใช่ไหมแต่ก่อนจะบวกเลขเป็นในวิธีของลูกคิดเนี่ยถ้าเราจะบวกแบบใช้กระบวนการของลูกคิดเราต้องใช้ลูกคิดให้เป็นก่อนใช้เครื่องมือตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับ มาดูต่อไปข้อที่5บวกอะไรฮะบวก2หลักหน่วยมี2ให้บวกไหมมีปัดขึ้นไปเลยลบ1มี1ให้ลบไหมครับในหลักหน่วยมีไหม มีนี่นิ้วชี้ปัดออกมาเลยแล้วบวกอีก6มี6ให้บวกไหมครับในหลักหน่วยเนี่ยในหลักนี่คือหลักหน่วยเห็นไหมครับหลักหน่วย6มี5กับอะไร1เราทำไงรวบเลยได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ครับ7ปัด เซต คำตอบมาใส่ ต่อไปครั้งที่2บวก2มี2ให้บวกไหมมีปัดได้เลยลบ1มี1ให้ลบไหมครับมีลบได้เลยบวกอีก6มี6ให้บวกไหมดูซิ5กับ1มีรวบมาเลย5กับ1ได้คำตอบเป็น7เซต ใส่คำตอบว่า7ต่อไปบวก2มี2ให้บวกไหมใช้นิ้วโป้งนะครับปัดขึ้นไปเลย2ลบอีก1มี1ให้ลบไหมครับมีไหมมีลบได้เลย บวกอีก6มี6ให้บวกไหมครับ6มี5กับ1บวกได้เลยคำตอบเป็นเท่าไหร่7เอาเซต3ครั้งละ ถูกอุ้ยขอโทษ ถูกมีขีดไม่เป็นไรแต่ว่าเราไม่ต้องเขียนขีดก็ได้นะครับ ทีนี้เราเริ่มรู้วิธีการละนิ้วโป้งนิ้วชี้เราก็จะต้องทำให้มันคล่องแคล่วขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น นะครับเราอาจจะต้องอ่านโจทย์ทีเดียวเลยอย่างที่ข้อ6เนี่ยเขาบอก2ลบ2 9น้องๆอาจจะต้องอ่านโจทย์ทีเดียว2ลบ2 9แล้วเราก็ทำไมครับเราก็มาดีดในลูกคิดทำยังไง2ลบ2 9เอา2มีไหมมีลบ2มีไหมมี9มีไหมมีคำตอบคือ9แล้วเราก็ทำไมเซตแล้วก็ใส่คำตอบว่าอะไรครับ9ทวนครั้งที่2ถ้าเราจะพูดกันว่าบวก2ลบ2บวก9ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราคล่องแคล่วเราก็2ลบ2แล้วอะไร9บวก2ลบ2บวก9ดูซิทำยังไงบวก2มีไหมครับมีลบ2มีไหมมีบวก9ได้ไหมได้คำตอบคือ9เซต บวก2ลบ2บวก9เราอ่านโจทย์ทีเดียวนะบวก2ลบ2บวก9เอามาบวก2นี่บวก2ลบ2นี่เอาลงบวก9มี5กับ4รวบคำตอบคือ9เซต ต่อไปบวก3ลบ1บวก5เอามา บวก3ลบ1มีไหมครับมีบวก5มีไหมมีคำตอบเป็น7เซตเอา7มาใส่ครั้งที่2บวก3ลบ1บวก5บวก3ลบ1บวก5คำตอบเป็น 7 เซตใส่คำตอบ เอาใหม่บวก3ลบ1บวก5บวก3ลบ1บวก5ได้คำตอบ7เซตเป็นอะไรครับเป็น7ละ ต่อไปบวก2ลบ2บวก5ขอโทษนะบวก3ลบ2บวก5บวก3ในหลักหน่วยมีไหมมีปัดขึ้นไปลบ2ในหลักหน่วยได้ไหมครับได้บวก5ได้ไหมได้คำตอบคือ6เซตนี่6เซตต่อไปบวก3ลบ2บวก5มี3ให้บวกไหมมีลบ2ได้ไหมได้บวกอีก5ได้ไหมครับได้คำตอบเป็น6เซต6ต่อไปบวก3ลบ2บวก5บวก3ทำยังไงปัดขึ้นไปลบ2เอา2ลงมาบวก5 5อยู่ข้างบนเอาลงมาคำตอบเป็น6เซต6นี่ก็คือค่อยๆพัฒนาการไปนี่พอเราเก่งขึ้นแล้วในหน้าต่อๆไปเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องพูดเครื่องหมายบวกเราพูดแค่ตัวเดียว3ลบ3 8 3ลบ3 8อ่ะพูดสิครับ3ลบ3 8นั่นก็หมายความว่าเราต้องเข้าใจว่าบวก3ลบ3บวก8แต่เราไม่พูดเครื่องหมายบวกเราพูดว่าอะไร3ลบ3 8 3คืออะไร3ลบ3 8คืออะไรรวบ5กับ3คำตอบคือ8เซต3ลบ3 8 3ลบ3นี่ลบ3 8นี่คืออะไรครับรวบ5กับ3คำตอบคือ8ทำไมครับเซต เอาใหม่3ลบ3 8 3ลบ3 8 8มี5กับ3เซต8ต่อไป4ลบ1 1 4ลบ1แล้วทำไม1คำตอบคือ4เซต4ลบ1 1เซตขอโทษนะต้อง4นะฮะ4ลบ1 1เซต เห็นไหมครับก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลย ก็แปลว่านี่คือวิธีง่ายๆที่ค่อยๆพัฒนาไปต่อไปมาดูโจทย์ด้านบนเอ๊ะแล้วเราทำไงโจทย์ด้านบนดี ในกรณีอย่างเงี้ยครูผู้สอนเนี่ยจะต้องเป็นคนบอกโจทย์ แล้วน้องๆก็ทำไมครับทำนี่คือตัวอย่างการบอกโจทย์นี่ครูมีตัวอย่างการบอกโจทย์นะครับซึ่งปีนี้เดี๋ยวจะส่งให้ที่โรงเรียนด้วยหรือโรงเรียนก็อาจจะมีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นน้องป .1 เนี่ยคุณครูก็อาจจะบอกว่าบอกบวก2บวก2เซตน้องๆก็ ทำไงครับดีดลูกคิดว่า พอครูบวก2บวก2เซตพอน้องเซตน้องก็คำตอบไปใส่ ข้อที่2บวก3บวก1เซตน้องก็บวก3บวก1เซต ข้อที่3บวก4บวก5เซต บวก4บวก5เซตได้9น้องก็คำตอบไปใส่ แต่ทีนี้พอครูบอกโจทย์ง่ายๆเนี่ยบวก2บวก2ได้คำตอบเป็น4เรารู้แต่ว่าพอบอกยาวๆเนี่ยเราอาจจะไม่รู้แต่ว่าพอเราบอก2บรรทัด เราก็มาดูตรงนี้เห็นไหมคำตอบมันก็จะอยู่บรรทัดที่2เราบอกมาถึงบรรทัดที่2คำตอบก็อยู่บรรทัดที่2ถ้าเราบอก3บรรทัดบวก2บวก2บวก5คำตอบเป็นเท่าไหร่9นะฮะบวก2บวก2บวก5คำตอบเป็น9แต่เราบอกเลขไป3ชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้นเราก็มาดูชั้นที่3เห็นไหมฮะคำตอบก็เป็นอะไร9เราบอกมาถึงชั้นที่4เราก็มาดูคำตอบชั้นที่4ตัวอย่าง บวก2บวก2บวก5ลบ9บวก6เซตเราไม่รู้คำตอบเท่าไหร่หรอกเรามาดูแถวที่5เอาคำตอบคืออะไรฮะ6เห็นไหม ทีนี้ครูก็จะทำการบอกโจทย์นะครับน้องๆเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่าครูเนี่ยจะพูดเรื่องอะไรแต่หัวใจหลักของมันคืออะไรอาจารย์ฮะ การบอกโจทย์เนี่ย นอกจากเป็นการทบทวนแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าสิ่งที่ดีมากกว่านั้นคือว่าการบอกโจทย์เนี่ยจะเป็นหัวใจหลักของการพัฒนาทักษะทางการ สร้างสมาธิเลย เป็นการฝึก ที่จะให้น้องทุกคนเนี่ยอยู่กับปัจจุบันรวมทั้งคุณครูผู้สอนด้วยเพราะอะไรเพราะว่าน้องๆเนี่ยไม่มีโอกาสรู้เลยว่าครูจะพูดเลขอะไร เมื่อไม่รู้ว่าครูพูดเลขอะไรเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำไมครับละจากการจดจ่อและติดตามได้ ซึ่งคณิตศาสตร์มันจะแตกต่างกับวิชาอื่นวิชาอื่นเราหลุดไปแค่วินาทีเรากลับมาเรายังประมวลความได้ แต่คณิตศาสตร์ประมวลความไม่ได้มันมีแค่ถูกกับผิด บอกเลข10ตัวถ้าครูหลุดไปตัวหนึ่งตัวที่7ตัวที่8 9 10ไม่มีทางถูกแล้วนอกจากมั่วนอกจากฟุก แล้วถูก เห็นไหมอย่างที่ครูบอกว่าบวก2บวก2บวก5ลบ9บวก6ตอบไม่ได้หลุดไปตัวหนึ่งก็จบเลยมันต้องฟังตลอด นี่การฟังแบบจดต่อแล้วต่อเนื่องมันทำให้สมาธิเนี่ยที่ถูกฝึกค่อนข้างทำให้สะอาดมากเพราะไม่มีอะไรแทรกเข้ามาระหว่างกลางเลย งั้นตอนนี้เป็นน้องป.1 เพิ่งเรียนขั้นแรกเนี่ยครูก็จะบอกโจทย์แค่2บรรทัด คุณครูครับในโจทย์อันนี้เนี่ยเดี๋ยว ที่สำนักงานเขาส่งไปให้ที่โรงเรียนคุณครูก็ดาวน์โหลดมาได้เลยจะเป็นบวกลบคูณหารเนี่ยมันจะทยอยส่งไปให้ เด็กเล็กๆเราก็เริ่มจาก2บรรทัดก่อนแต่จุดมุ่งหมายหลักคือการบอกโจทย์ที่ทำไมที่ต่อเนื่องโดยที่เด็กก็ไม่รู้ว่าโจทย์จะพูดอะไรงั้น เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะบอกโจทย์แค่10ข้อแต่จะบอกกี่บรรทัดครับ2บรรทัด นะฮะ2บรรทัด เรามาลองดูกัน น้องๆก็จะต้องอยู่ตรงนี้อันนี้ครูก็ขออนุญาตเอาตัวอย่างของโจทย์เนี่ยทำไมครับวางตรงนี้เพื่อครูจะได้เห็นนะหรือว่าน้องๆที่ดูคลิปเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับคุณครูครับดู ตอนนี้เราจะทำ10ข้อบน สมมุติว่าคุณครูบอกโจทย์อยู่คุณครูบอกว่าบวก2บวกข้อที่1เตรียมตัวบวก2บวก2เซตบวก2บวก2เซต คำตอบไปใส่4ข้อที่2ครูบอกโจทย์ว่าบวก3บวก1เซตน้องๆก็บวก3บวก1เซตได้คำตอบ4ครับ ต่อไปข้อที่3บวก4บวก5เซต บวก4บวก5เซต 9 ต่อไปข้อที่ 4 บวก 5 บวก 4 เซต บวก 5 บวก 4 เซต ข้อที่ 5 บวก 6 บวก 2 เซต บวก 6 บวก 2 เซต เด็กได้เท่าไหร่ครูลืมและข้อนี้ครูจำไม่ได้แล้ว เอาใหม่จำไม่ได้สมมติครูก็มั่วไปก็แล้วกันว่า 9คือสมมติครูจำไม่ได้นะครูตอบว่า 9 สมมติครูตอบ 9 นะครับครูจำไม่ได้นะครูเป็นเด็กสมมติครูเป็นเด็กนะต่อไปข้อที่ 6 บวก 5 บวก 4 เซต บวก 5 บวก 4 เซตได้ 9 ต่อไปข้อที่ 7 บวก 2 บวก 7 เซต บวก 2 บวก 7 เซตได้ 9 เหมือนกันต่อไปข้อที่ 8 บวก 9 ลบ 9โอ้ยขอโทษครับบวก 9 ลบ 7 เซต บวก 9 ลบ 7 เซต 2 ต่อไปข้อที่ 9 บวก 1 บวก 6 เซต เอามาบวก 1 บวก 6 เซตได้ 7 ข้อสุดท้ายข้อที่ 10 บวก 2 แล้วก็บวกอะไร 5 บวก 2 บวก 5 เซตครูก็บวก 2ครูนักเรียนก็บวก 2 แล้วก็บวกอะไร5ไม่ใช่ครูบอกครูบวกนะนักเรียนนะครูพูดผิดนักเรียนก็เอาใหม่เอาใหม่ ข้อที่ 10 บวก 2 บวก 5 เซต นักเรียนก็บวก 2 แล้วก็บวกอะไร5เซตคำตอบเป็น 7ครูเห็นไหมว่าสิ่งนี้เนี่ย ผู้เรียนเนี่ยไม่มีโอกาสรู้ว่าครูจะพูดอะไรงั้นเขาต้องจดจ่ออยู่ตลอดแล้วเดี๋ยวเราก็มาเฉลยคำตอบกัน นะครับเอามาดูซิตอบเท่าไหร่อาจจะเฉลยเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะเดี๋ยวเฉลยก็ได้ถ้าจะเฉลยเลยเอามางั้นมาดูซิว่า เขาตอบเท่าไหร่กันเนาะข้อ 1ครูตอบ4น้องๆมาดูนะข้อ 1ครูตอบ4ถูกไหมถูกครับ ข้อ 2ครูตอบ4ถูกข้อ 3ตอบ9ถูกข้อ 4ตอบ9ถูกข้อ 5ตอบ8ข้อนี้ครูมาผิด ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ ข้อ 6ครูตอบ9ข้อ 7ตอบ9ข้อ 8ตอบ2ข้อ 9ตอบ7ข้อ 10ตอบ7โอ้โหครูได้9ผิดไป1ใช่ไหมฮะ ได้9คะแนนแล้วเราก็เฉลยเข้าข้างล่างเหมือนกันใช่ไหมต่อไปด้านนี้ด้านนี้คืออะไรด้านนี้คือให้น้องๆจินตนาการใช่ไหมน้องๆจินตนาการ จินตนาก็ติ๊กต่างว่าให้เราทำไมครับ จับลูกคิดในฝันนะทุกคนฝันว่าจับลูกคิดเอามือจับ ยกขึ้นมาเขย่าได้ยินเสียงไหม ได้ยินเซตศูนย์ทำยังไง1 2แล้วทำไมครับ ลูดไป3เอานิ้วแตะตรงกลางใช่ไหมเหมือนที่เราเรียนมาทั้งหมดเลยพระครูสอนแล้ว นะครับเราเห็นภาพลูกคิดเนี่ยแต่เห็นในจินตนาการในความฝัน คุณครูก็เหมือนเดิม คุณครูก็ทำการบอกโจทย์ แล้วน้องๆก็ต้องทำไมครับ น้องๆก็ต้องจินตภาพใช่ไหม อ้าวงั้นครูจะบอกโจทย์นะครับ เตรียมตัว ถ้าน้องๆจินตนาการไม่ได้ให้น้องๆใช้อะไรครับ ใช้ลูกคิดนะครับ ถ้าน้องจินตนาการไม่ได้ให้ใช้ลูกคิด แต่โจทย์ข้อนี้ครูก็แนะนำว่า อาจจะยังไม่ต้องใช้จินตนาการก็ได้นะครับ ให้ใช้ลูกคิดก่อน แต่ถ้าพร้อมก็ทำไมครับ จินตนาการได้เลย มาดูซิทำยังไง กรณีที่น้องจินตนาการไม่ได้ให้น้องใช้อะไรครับ ลูกคิดนะคุณครูครับ มาดูซิเซต0 1 2 แล้วก็ 3 โจทย์ข้อที่ 1 บวก 2 บวกอีก 2 เซตได้คำตอบเป็น 4 อ่ะครูใส่ 4 ต่อไปข้อที่ 2 บวก 3 บวกอีก 1 เซต4ครูได้ 4 เหมือนกัน ต่อไปข้อที่ 3 บวก 4 บวก 5 เอ้ยเอาใหม่ บวก 4 บวก 5 เซตเห็นไหมฮะ เซต9ต่อไป บวก 5 บวก 4 เซต9ต่อไปข้อที่ 5 บวก 6 บวกอีก 2 เซต8ต่อไปบวก 4 บวก 5 เซต9ต่อไปบวก 2 บวก 7 เซต9ต่อไปบวก 9 ลบ 7 เซต2บวก 1 ข้อที่ 9 นะ บวกอีก 6 เซต7ต่อไปข้อที่ 10 บวก 2 บวก 5 เซต7นี่กรณีที่น้องคิดในใจได้ แต่ถ้าไม่ได้ให้อะไรครับ ให้ใช้อะไร ใช้ลูกคิด งงไหมฮะ อ้าว ทีนี้มีปัญหาว่าโจทย์ไป 10 ข้อแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดเรากลัวว่ามันจะซ้ำคุณครูก็อาจจะเริ่มในการบอกอะไรฮะ บอกย้อนกลับมา ใช่ไหมฮะ น้องก็จะไม่มีปัญหา เราก็ใช้ชีตอันเนี้ย ถ้า 10 ข้อเราบอกไปแล้ว คราวนี้เราก็บอกใหม่เซตที่ 2เอามาเตรียมตัว เริ่ม ครูก็จะเริ่มบอกจากข้อ 10 9 8 7 6 ย้อนกลับมาก็ได้ เพราะไงน้องๆ ก็ทำไมครับ ไม่รู้อยู่แล้วว่าเราจะพูดเลขอะไร เอามาเตรียมตัว เริ่ม มาจินตภาพกัน ถ้าเราจินตภาพไม่ได้ให้หยิบอะไรขึ้นมาครับ ลูกคิด ถ้าน้องๆจินตภาพไม่ได้ให้ใช้อะไร ใช้ลูกคิด เอามาทำยังไง มาลุยกันเลย แต่วิธีการบอกโจทย์ครับ ครูครับ เมื่อกี้เราบอกจากข้างบนไปใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่กลัวน้องจะจำได้เราก็บอกย้อนมาสิ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 แล้วบอก 15 14 13 12 ให้มันลง 10 ข้อแต่เราต้องไม่ลืมนะอ่ะงั้นทีนี้มางั้นครูจะบอกโจทย์แถวที่ 2 เตรียมตัว อันนี้ถ้าเกิดว่าน้องคิดในใจไม่ได้ให้ใช้อะไรครับ ลูกคิดนะครับ ให้ใช้ลูกคิดอย่างเดียวเลยนะครับ กรณีที่น้องยังไม่ได้ช่ำชอง ยังมีความรู้สึกว่าทำไม่ได้ร้องไห้แงแงก็ให้ใช้อะไรใช้ลูกคิดเลย แต่การบอกโจทย์ครูทำไมครูเอาโจทย์ที่สำนักงานส่งให้ที่สถาบันส่งให้ เอามาเริ่มเลย ทีนี้ครูก็จะเริ่มบอกตั้งแต่ข้อ 10 นะ เพื่อเป็นการที่เราจะได้ทำไมครับ ไม่หลง เอาเริ่มเลย มาเตรียมตัวโจทย์ข้อที่ 1ทำไงดีนะ โจทย์ข้อที่ 1 ครูก็จะบอกว่าบวก 2บวก 5บวก 2บวก 5เซตแกรกได้เท่าไหร่ครับ 7 ต่อไปบวก 1บวก 6เซตบวก 1บวก 6เซตได้คำตอบเท่าไหร่ 7 ต่อไปบวก 9ลบ 7บวก 9ลบ 7เซต 2 ต่อไปบวก 2บวก 7เซตบวก 2บวก 7เซตได้ 9 ต่อไปข้อที่ 5บวก4บวก5เซตบวก4บวก5เซต9ครับ ต่อไปข้อที่ 6บวก 6แล้วก็บวกอะไร2บวก6บวก2เซต8ต่อไปข้อที่ 7บวก5แล้วก็บวก4บวก5บวกอีก4เซต9ต่อไปข้อที่8บวก4บวก5บวก4บวก5ได้9เซตต่อไปข้อที่9บวก3บวก1เซตบวก3บวก1เซตได้คำตอบเป็น 4 ข้อสุดท้ายบวก2บวก2เซตบวก2บวก2เซตครูเห็นไหมครับว่าเราก็ใช้โจทย์อันนี้แต่ครูอย่าหลงนะงั้นเรามาเฉลยกันว่าแถวข้างบนแถวที่1เนี่ยนะครับเราตรวจแถวบนก่อนนะครับ เราติ๊กต่างให้เป็นแถว A ก็ได้แถว 1 ก็ได้นะครับอ้าวนะครับเราตรวจแถวนี้ก่อนนะครับ เราตรวจแถวนี้ก่อน ดูซิข้อที่ 1 ตอบเท่าไหร่ เราไปดูโจทย์นะครับ เราบวก 2 บรรทัดใช่ไหม2แถวนี้ใช่ไหมคำตอบก็ต้องอยู่แถวที่ 2 ข้อ 1 ตอบเท่าไหร่ 4เรามาดูเฉลยคำตอบกันนะครับพร้อม ๆ กันเลย ข้อ 1 ตอบเท่าไหร่ครับเดี๋ยวครูเก็บลูกคลิกกันข้อ 1 ตอบเท่าไหร่มาดูซิมาดูเฉลยเห็นเฉลยไหมอ๋อไม่เห็นเฉลยงั้นครูเฉลยไปข้างบนนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราบอกโจทย์แค่ 2 บรรทัดนะครับ เฉลยคำตอบก็ต้องอยู่ตรงนี้ เราก็มาดูว่าโอเค ข้อที่ 1 ตอบเท่าไหร่เนาะตอบ 4 ถูก ข้อที่ 2 ตอบ 4 ถูก ข้อที่ 3 ตอบ 9 ข้อที่ 4 ตอบ 9 ข้อที่ 5 ตอบ 8 ข้อที่ 6 ตอบ 9 ข้อที่ 7 ตอบ 9 ข้อที่ 8 ตอบ 2 ข้อที่ 9 ตอบ 7 ข้อที่ 10 ตอบ 7 ถูกหมดเลยครับ ทีนี้มาข้างล่าง ข้างล่างเอาไงดี ข้างล่างเอาไงดี ข้างล่างเมื่อกี้เนี่ยเราบอกโจทย์กลับด้านเราบอกจากท้ายมาใช่ไหม เราก็ต้องมาดูย้อนกันว่า ตอนที่เราบอกโจทย์เนี่ยเราบอกข้อ 10 9 8 7เราก็ต้องมาดูเฉลยกันงงข้อที่ 1 ตอบเท่าไหร่ครับ 7 ข้อที่ 2 ตอบ 7 ข้อที่ 3 ตอบ 2 ข้อที่ 4 ตอบ 9 ข้อที่ 5 ตอบ 9 ข้อที่ 6 ตอบ 8 ข้อที่ 7 ตอบ 9 ข้อที่ 8 ตอบ 9 ข้อที่ 9 ตอบ 4 ข้อที่ 10 ตอบ 4 โอ้ยถูกหมดเลยนี่ 10 10 เก่งมากเลย โอ้ เก่งมากเลยถูกหมดเลยแต่ข้างบนผิดไปข้อหนึ่งนะครับอาจจะยืดยาวนะเฟรมนี้คราวนี้เราก็มาดู ข้างบน นะตรงกันหมดเลยนี่ถูกอันนี้ก็ได้อีก10 ข้อนะครับ คุณครูเห็นไหมครับเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นเรื่องที่สนุกนะครับก็ค่อยๆสอนน้องไม่ต้องรีบร้อนนะครับก็ดูความเข้าใจเอาในนี้แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือชีตอันนี้นะครับชีตการบอกโจทย์คุณครูสามารถที่จะบอกเริ่มต้นตั้งแต่2บรรทัด2ชั้นพอเด็กเก่งเราก็ต้องทำไมครับ3ชั้น เก่งอีกก็4ชั้นเก่งอีกก็5ชั้นแล้ว speed ก็ค่อยๆเร็วขึ้นแล้วเดี๋ยวครูจะมาสอนเรื่องการบอกโจทย์ที่หลังนะครับสำคัญที่สุดคือ ข้างบนเป็นโจทย์ข้างล่างนี่เป็นอะไรฮะเฉลยและในโจทย์กับในเฉลยก็มีความหลากหลายนะฮะพอเด็กโตหน่อยเดี๋ยวครูก็จะส่งชีตเป็นแบบไหนครับเป็นแบบ2หลักไปให้ เห็นไหมฮะ36บวก13เซตน้องๆก็ได้ฝึกฝนกัน เรื่องราวการบอกโจทย์นะครับเดี๋ยวก็มีชีตนี้ส่งไปให้นะฮะการบอกโจทย์ก็คงยังไม่สอนอะไรครูมากคุณครูก็ทำไปตามนี้ก่อนนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่าต้องเข้าใจหัวใจหลักของมันคืออะไรฮะ ต้องการให้น้องจดจ่ออยู่กับครูผู้สอนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยครูก็จะมารีวิวหน้าที่8ให้ฟังนะครับโอเคครับสวัสดีครับ